เฮ้ย
อะไรวะ
ตรงที่มาทำไมแล้ว
อะไรวะ
วาสนาทำร้ายเลย
หัวเลยเหรอ
พี่นุ่นสู้สู้
เสียงดี เสียงดี
อย่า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 ตีตีกูดีกว่า
โอ้โห
เสียงดีจริงๆ
รักลูกมึงเกียมมาก
มึงมึงทำไม กูตีมึงแรงเพราะอะไร
ขอโทษขอโทษ
เป็นเด็กเป็นเล็กฉีดปากฉีดปาก ปากเล็กๆการปากเจอ เวลาปากใหญ่ก็ไปตัดปากทิ้ง เดี๋ยวจะมึน
ทีหลังอย่านะลูก
หน่อยเอ้ย
เสียงดีขี้ฟ้องเหรอขี้ฟ้องเหรอ
แรงแรง
โอ้ย
แรงแรง
จะตีน้องโต
มึงเป็นไรหัวน้ำตูดเนี่ย เก่งมากนักเหรอ
ไม่ไม่มาก
ฮะ
ไม่มาก
โอ้โห เก่งมากเลย
ไม่ขนาดนั้น
มึงไล่ตีคนนั้นคนนี้มึงเก่งมากเลยเหรอโอ้โห
โห
เอาออกไปเลย
โอ้โห พังแล้วมั้ง
เอาให้หลุด เอาให้หัวหลุดมึงเพี้ย
นี่ ไม่ได้ไม่ได้
มึงแต่งแก่แล้วมึงใส่หัวมอนมาทำไม
เออ
ฮะ
คุณอำนาจคุณ
เขียนหนวด เขียนหนวดใส่ปีกใส่ปิ่นมาทำไม
คุณอำนาจคุณอำนาจ
มึงจะมาโชว์แม่มึงเหรอ ฮะ ฮะ
ไม่ได้มาโชว์แม่
ห่วงหล่อเหรอ
ไม่
เล่นลิเกให้มันสมบทบาทหน่อย ฮะ ทำไมเล่นแค่นี้ไม่ได้ จะต้องใส่หัวมอนจะต้องหล่อตลอดเลย
ไม่ใช่มันจะได้ดูดีไง
ดูดี
ใช่
จริงๆแล้วฉากเนี้ยมึงต้องหัวขาวเลย
โอ้ โคตรสะใจเลยว่ะ
ทำไมคิด
อย่างนั้นเพี้ยนอย่างนั้นอย่างนั้นเพี้ยน
คิดว่ามีคนรักแต่งยังไงก็ได้
ไม่ใช่มัน
รอ
มัน
แต่งยังไงก็ได้ กูเท่ กูหล่อ กูเก่งเนี่ยเหรอ ฮะ
มันจะได้ดูดีหน่อยไง
อ๋อ ดูดีหน่อย เนี่ย กูนะแต่งตั้งแต่สาวยันแก่กูยังหัวขาวเลย เออ ให้มันสมบทบาทหน่อยเล่นลิเกน่ะนะ
เอาให้หลุดเอาให้หลุด
ดูสิเนี่ยเขามานั่งเนี่ยส่งเสียงกรี๊ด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 ตั้งแต่ฉากแรกยังไม่จะจบเรื่องแล้วเนี่ย
แล้วทำไมมันมันเป็นหัวหน้าไงมันจะไปแต่งอย่างนั้นมันดูไม่ดี
อ้าวหัวหน้าก็ไม่ใช่หัวพ่อมึง
ถูกใจถูกใจคำนี้ถูกใจคำนี้สุดยอดสุดยอด
เออ
โอ้โห กูมาโดนตีเพราะมึงหรือเปล่าเนี่ย มึงยังไปเชียร์เขาอีก มึงนี่ไม่ต้องร้อง
ขอทีเถอะครับ
เอาไหมเนี่ย
ไปใจ
ไม่แตก
หยุดเลยนะ
ลิเกมันต้องเล่นให้มันจริงจังครับ
นี่ ไปเอาแป้งมา
โอ้โหยากเลยครับ
มานี่ ถอดหัวออก
ยากเลยครับ
ใครอยากดูกิษดาถอดหัวมอนขอเสียงหน่อยครับ
ไปถอดหัวออก
แม่แม่สั่งแม่สั่งแม่สั่ง
ไม่ได้เหรอ
ฮะ แม่สั่งแม่สั่ง
ไม่ได้เหรอ เนี่ยเขาหัวขาวกันเนี่ยสมบทบาทไหมเขามาดูเนี่ยสาวก็สาวหนุ่มก็หนุ่มเวลาถึงเวลาแก่แล้วไม่ใช่มึงแค่เขียนหนวด
ใช่ใช่ ใช่
จะถอดเองหรือจะตีให้หลุด
ไม่ใช่ทุกทีก็ ถ้าเราถอดเดี๋ยว
ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องหล่อฉากนี้ไม่ต้องหล่อ
เออ
เรากลัวแม่ว่าไง
ไม่ต้องหล่อ
ใช่ใช่โอ้ยไม่ต้องกลัวแม่ว่าแม่เป็นคนยึดแป้งให้กู
ถอดเลย
ตอนถอดหัวออก
โอ้โห
อ่ะแล้ว แป้งนะครับแป้งนะครับ
อันนี้
แก้แค้นแทนกูด้วย
มึงทำกูขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่เกรงใจหนวดกูเลยนะ
แหมเน่เติ้ลมาเน่
ครับผม
ไม่ต้องเรียกใครทำเองเลยถ้าขนาดนี้แล้วอ่ะ
ก้มลง เออเห็นไหมเนี่ยคนเขารักนะยังไงก็หล่อ อยู่อยู่ให้คลองใจคนเก่งเก่งให้จริงมึงอะ
อย่าไปแกล้งเขา
อย่าเพิ่งนะมันเกิดอะไรขึ้นกับหัวกูบ้างเนี่ยตอนนี้
ไหนดูนี่สิ ให้มันละเลงให้มันดูดี
มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มึงฟังนะ
เออ
กูยังออกอีกหลายฉากเลยนะ กูไม่ได้หายไปเลยนะเนี่ย
เอานาแต่งยังไงแม่เขาก็รักอยู่แล้วล่ะ
ใช่
แม่รักแล้วเธอรักฉันไหมล่ะ
นี่เห็นไหม เนี่ยสมบทบาทไหมเวลาแก่ในลูกเต้าโตหมดแล้วเนี่ย แม่นั่งตบมือแม่ชอบใจให้หัวขาวเขาหลังนะถ้าถ้าออกฉากนี้มึงใส่หัวมอนกูจะตีหัวของมอนมึงหลุดกระเด็นออกมาเลย
มึงเก่งมากเที่ยง
ใช่ครับครับเซ็ตเซ็ตก่อนเซ็ตนิดนึง
โอ้ยลองลอย
เออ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  ครับเอาเอาแก้มเอาแก้มหน้าผากก่อนแก้มก่อน เออ โอเคโอเคหล่อยังครับพี่ ได้ยังนะ
กูว่ารีบเล่นรีบเข้าเถอะ
โอเค
ชุบแป้งทอด
มองหน้า ทำไม มองหน้าทำไม
จูบเลย
ฮะ มองหน้าทำไม
รอกันให้ลื่น
เก่งนักเหรอ ไม่กลัวเว้ย
อ่า เรียนลิเกไม่ใช่งานแต่ง
เนี่ยมายืนตรงนี้ให้เขาถ่ายรูปหน่อยสิ
โอ้โห
โอ้
ยืนดีๆให้เขาถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยว
ไม่อับอายไม่พอเหรอ
ใครมีกล้องเอาดีๆ
เดี๋ยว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  มันจะไม่ครบไปดิ
มา
อีน้อยนาเนี่ย ผมมันยังไม่ขาวเลยมันก็แก่เหมือนกูนี่แหละแต่เพิ่งมึงต้องถอดวิกมันออกด้วย
นี่มาเนี่ย
กูขาวแล้ว
โอ้โหปวดฉี่ก็ไม่บอก
หยุดเถิดสิท่านค่ะ เราหยุดแล้วท่านไม่หยุดแล้ว ใส่ใส่ไม่ใช้
มาเนี่ย
เออ เฮ้ยใครเอามาวะ ไม่เป็นไรอะ ถึงไม่มีใครแคร์อย่างน้อยก็รังแควะ
มายืนตรงนี้
เอาไม่เกี่ยวกับกูเลย
ก็ฉากนี้ก็ต้องแก่เหมือนกันแล้วมันไม่เกี่ยวยังไงล่ะเขาหลังจะแต่งออกมาเองถ้าไม่แต่งออกมาเองมันก็จะเละแบบนี้นั่นแหละ
เอาไง
ทำหน้าดีๆ
โหกูอายเขามากเลยว่ะ
นับนะจ๊ะ หนึ่ง สองสาม
เออพี่ไอ้ขวัญมันยังจำเป็นอยู่ไหม
เอามายืนก้านขวางขี้ไปได้ อะไรวะ กูทำอะไรก็ผิดบ้างกูสิ
หุบปากเลยนะ ไม่ใช่เรื่องของเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับแป้งหมดครับ หมดเลย
หมดเหรอ
ฟ้า พี่ฟ้า
นี่มึงเล่นลิเกหรือเล่นสงกรานต์กันเนี่ย
พอแล้ว ไม่หา
พี่ฟ้าเทให้เติ้ลหน่อย โอเคโอเคโอเค เติ้ลเติ้ลเอาแป้งที่พี่ฟ้ามา เอาแป้งมา
แป้งที่แซ่บตอนเนี้ย
ไอ้เติ้ลเอาแป้งมา แล้วทาพี่ฟ้าเลยยังไม่ขาวเลย
เอาเลย กูต้องการแสดงกูต้องสนใจ โอ้หนักหนักครับหนักหนัก ให้แสบมาก กูตั้งใส่หัวมึงเลยนะ โอ้โห โอ้โหแปรงยี่ห้อไอ้เหี้ยนี่ดี แปรงยี่ห้อนี่ดีมาก กูรู้แล้วกูว่าเย็นมือแหละ
แก่ใจมึงยัง
ใครตดอ่ะ
คุณอำนาจ ถ้าหากว่าคุณอยากลงโทษใครสักคน ลงโทษดิฉันแทนเถอะค่ะ
สภาพนี้ยังเรียกคุณอีกเหรอ ไม่น่าใช่แล้วนะ
ไม่เป็นไรนะคะ สิ่งที่ทำลงไป วาสนาไม่ถือหรอกค่ะ
เขาต้องพูด
เอาไม้มา
แหม
ใจเลยนั่งลง
โอ้เอาโหดก็มา
บอกให้นั่งไง
ไปยืดผมด้วยนะคะ ผมเส้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
นั่งลง
ผมเส้นใหญ่
ไอ้เติ้ล
ครับ
มานี่
กูยังไม่หายแสบเลย
มึงรับคำสั่งกู
ครับผม
มึงยังไปเคี่ยนนางวาสนาต่อหน้ากูเดี๋ยวนี้
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเครียดมันเองคุณวาสนา
อย่าทำแม่หนูนะจ๊ะ พี่เติ้ล
นี่คือคำสั่งกู
ตีเถอะพี่ไม่เป็นไร
มึงเคี่ยนวาสนาเดี๋ยวนี้
ฉากนี้ที่รอคอย
เออเดี๋ยวผม เออกูกำลังจะตีอยู่ ดูสิกี่ตีล่ะ ได้ครับในเมื่อคำสั่งอย่าถือโทษโกรธผมนะครับ
จ้ะ
จำเอาไว้ นี่คือการลงโทษที่หลังอยาก ดอกสุดท้ายของใครวะ
ทำเพื่อนกูเหรอ
อุ้ย
ไอ้ต้นเก็บของมา
ครับได้ครับ
ใครทำต้นน่ะ
วาสนา เธอจำหรือยังครั้งนี้ ถ้าเธอยังไม่จำนะฉันจะสั่งสอนเธออีก น้อยนามานี่สิ น้อยนาฉันเรียกเธอเนี่ย เธอได้ยินไหม ฉันเรียกเธอมาเนี่ยเธอไม่มาแล้ว
เรียก
เธอเกลียดมันมากไม่ใช่เหรอ
โอ้
เกลียดเท่าไหร่ก็ตีมันแรงเท่านั้น
เกลียดเรียกคนอื่นบ้างได้ไหม
นี่เป็นคำสั่งฉัน เธอต้องเครียดนางวาสนาให้มันลาบจำ ไป
นี่เถอะค่ะ อย่าตีแม่หนูเลยนะจ๊ะ
แม่ง
กูว่าแล้ววันนี้ดวงไม่ดี กินข้าวช้อนก็หัก
เชิญเธอค่ะคุณน้อยนา
ใส่เกงมวยกูด้วย กะลอกกูแน่
น้อยนา
ค่ะ
มีคำสั่งฉันเธอเครียดวาสนาเกณฑ์มาเท่าไหร่ตีมาเท่านั้น
ได้นะ
จัดการ
หนึ่ง สอง
คุณน้อยนา เอาเถอะค่ะตีอีกเถอะค่ะ
โอ้ยแม่ ขยันเรียกคนอื่นมาสิ คุณอำนาจ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
ว่าไง ไม่ต้องพูดกลับไปนั่งที่
ตีเองเลย
ไป ไป ไป
อย่างนี้
หยุดพูด ไปโอยเสียงไปนั่งไง นั่งลง
ตีมันมั่งดิ ตีมันมั่งดิ
ทำไมเรื่องแค่นี้ทำไมจะทำไม่ได้
อยาก
เดี๋ยวกูจะตีให้ดู
เออ มึงตีมันมั่ง
ใครจะกล้าทำกูว่าคนรักกูขนาดนี้ อันนี้ ระยะประชิดเลยเนาะ อีฟ้า ไม่เคยเห็นกระตือรือร้นขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ไม่เคยเห็นกระตือรือร้นกันขนาดนี้
ตีเลยครับ
อือหือ อือหือ
ตีกูทั้งเรื่องเลยมึงตีกูทั้งเรื่องเลย มึงเอาเลยมึงฟาดแรงๆมึงเกลียดคนไหนมึงฟาดมันเลย
กู พวกมึงคงไม่กล้าทำอะไรกูขนาดนั้นหรอกนะ
โอ้ โห
รู้
มึงไม่รู้จักกู
อีกิฟ เสียงถาดดังกว่าเสียงมึงอีกนะเนี่ย ฉันจะสั่งสอนเธอนะ ให้เธอจำ กูเริ่มกลัวแล้วนะ วันนี้เธอต้องอาบจากวาสนาฉันนี่แหละจะสั่งสอนเธอเอง
ชัดเจน ดอกสุดท้ายชัดเจน
เสื้อชมพูใครวะ เสื้อชมพูใครวะ ฮะ
คุณอำนาจระวังลื่นนะคะ
มัน เดี๋ยวนะ ใครเนี่ย
คนพี่เว้ย โรงพยาบาลเพิ่งปล่อยมา หายแล้วรักษาหายแล้ว รักษาหายแล้ว
นั่นไง
เพื่ออะไร
ภูมิใจไหม ขำอะไร หยุดถ่ายเลยนะ ฉันจะสั่งสอนเธอเธอไป อืมเล่นไม่ถูกแล้ว เอาไปสั่งสอนลูกเธอด้วยครั้งนี้จำไว้เป็นบทเรียนจำไว้
วาสนาได้หมดสติลงครับท่านผู้ชม
บุญน้อย ถ้าแม่มึงมีบุญแม่มึงก็รอดแต่ถ้าแม่มึงหมดบุญ ก็พาแม่มึง ออกไปตายนอกบ้านกู